ทะเลที่สวยงามท้องฟ้าก็สีครามทรัพย์ในน้ำมีมากมาย มาช่วยกันดูแล ปกป้องรักษาไว้เพื่อคนไทย เมืองไทยของเรา ฝูงปลาว่ายแหวกน้ำ เกลียวคลื่นซัดสายขาว หมู่เกาะใหญ่น้อย นั้นเป็นของเรา ร่วมมือร่วมกันเข้าไว้ นับหมื่นไมล์ทะเล ร้อยหมื่นดวงฤทัย กรมทรัพยากรทางทะเลของไทย รวมร้อยดวงใจเป็นหนึ่งเดียว ทะเลที่สวยงามท้องฟ้าก็สีครามทรัพย์ในน้ำมีมากมาย มาช่วยกันดูแล ปกป้องรักษาไว้เพื่อคนไทย เมืองไทยของเรา นับหมื่นไมล์ทะเล ร้อยหมื่นดวงฤทัย กรมทรัพยากรทางทะเลของไทย รวมร้อยดวงใจเป็นหนึ่งเดียว ทะเลที่สวยงามท้องฟ้าก็สีครามทรัพย์ในน้ำมีมากมาย มาช่วยกันดูแล ปกป้องรักษาไว้เพื่อคนไทย เมืองไทยของเรา
ครับครับ ครับครับ
ชาวนครระยองขอต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ผู้แทนจากหน่วยงานราชการภาคเอกชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาเยี่ยมเยียนนครระยองแห่งนี้
ความตั้งใจที่อยากจะเห็นท้องทะเลไทย ทรัพยากรแนวปะการังนั้นดีขึ้น พร้อมที่จะเป็นทรัพยากรที่จะส่งต่อให้ลูกหลาน
นะครับ แล้วก็เป็นตัวแทนของภาคเอกชนนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่มีโอกาสได้ร่วมงานวันทะเลโลกในวันนี้ครับ
เป็น วันนี้ที่มาอยู่ในส่วนของระยองก็รู้สึก ปลื้มใจมาก เพราะว่ามีภาคเอกชนแล้วก็ หน่วยงานทุกภาคส่วนเข้ามาร่วมกันให้ความสำคัญกับท้องทะเลนะ
วันทะเลโลกหรือ World Ocean Day เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2535 โดยความร่วมมือของกลุ่มประชาคมโลก ได้รวมตัวกันเพื่อเผยแพร่ความรู้และรณรงค์ส่งต่อไปยังประชาชนทั่วโลก บัดนี้กับผมในนามผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกๆท่าน ในวันนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานเปิดงานวันทะเลโลก World Ocean Day 2016 ขอบคุณครับ
และในโอกาสนี้ค่ะเรียนเชิญท่านประธานในพิธีธีรวัฒน์สุขสุขนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะกล่าวเปิดงานนะคะวันทะเลโลกปี 2559 ค่ะ
จังหวัดระยองเป็นจังหวัดที่อยู่ติดกับชายทะเลนะครับจำเป็นที่ต้อง รับนักท่องเที่ยว
ทะเลที่สวยงามท้องฟ้าก็สีครามซับในน้ำมีมากมาย มาช่วยกันดูแล ปกป้องรักษาไว้เพื่อคนไทย เมืองไทยของเรา ฝูงปลาว่ายแหวกน้ำ เกลียวคลื่นซัดสายขาว หมู่เกาะใหญ่น้อย นั้นเป็นของเรา ร่วมมือร่วมกันเข้าไว้ นับหมื่นไมล์ทะเล ร้อยหมื่นดวงฤทัย กรมทรัพยากรทางทะเลของไทย รวมร้อยดวงใจเป็นหนึ่งเดียว ทะเลที่สวยงามท้องฟ้าก็สีครามซับในน้ำมีมากมาย มาช่วยกันดูแล ปกป้องรักษาไว้เพื่อคนไทย เมืองไทยของเรา
อันนี้ช็อตแรกคิดไว้นะครับเดี๋ยวช็อตที่สองคิดเยอะครับ มา ท่านอาจจะนิ้วล็อกไปแล้วนะครับ สำหรับคนเล็ก
พี่ทอมมา พี่ทอม
เอาตัวนี้ดีกว่าผมตัวนี้ดีกว่าตัวนี้จับไปก่อนแล้ว
โอเคนะครับเอา1 2 3ปล่อยแล้วครับไปเต่าเดินเลยครับเต่าเดินครับ
ปล่อยลูกไป แข็งแรงโชคดีแข็งแรง
แข็งแรงวิ่งถอยเลยครับถอยเลยครับ
รวมร้อยดวงใจเป็นหนึ่งเดียว ทะเลที่สวยงามท้องฟ้าก็สีครามซับในน้ำมีมากมาย มาช่วยกันดูแล ปกป้องรักษาไว้เพื่อคนไทย เมืองไทยของเรา ฝูงปลาว่ายแหวกน้ำ เกลียวคลื่นซัดสายขาว หมู่เกาะใหญ่น้อย นั้นเป็นของเรา ร่วมมือร่วมกันเข้าไว้ นับหมื่นไมล์ทะเล ร้อยหมื่นดวงฤทัย กรมทรัพยากร ทางทะเลของไทย รวมร้อยดวงใจเป็นหนึ่งเดียว
เต่าผมเต่าผม
ทะเลที่สวยงาม
การทำโซนนิ่งเนาะ
ท้องฟ้าก็สี
วันนั้นถ้าเกิดมันเกิดวิกฤต ลงทุนไม่กี่สตางค์ครับเราป้องกันได้เลย 100% นะตอนพอทดลองตัวนี้ได้หมดเลย 4 เมตรแต่นี่จะเอายาวเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่ตรงนั้นมันถ้ามันตรงก็ง่ายเลยแต่ถ้ามันซักแซกเราก็แทรก
แล้วตรงนั้นเมื่อกี้เขารับป้ายไหมมีครับรับป้ายครับ นี่ครับ
สวัสดีครับครับครับ
นับหมื่นไมล์ทะเล ร้อยหมื่นดวงฤทัย กรมทรัพยากรทางทะเลของไทย รวมร้อยดวงใจเป็นหนึ่งเดียว ทะเลที่สวยงามท้องฟ้าก็สีครามซับในน้ำมีมากมาย มาช่วยกันดูแล ปกป้องรักษาไว้เพื่อคนไทย เมืองไทยของเรา